ไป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 
มาแล้ว
ข้างล่างบอกว่าจำใช่ปะ
ดูป่ะพี่
มึงไม่ช่วยกูดูเลยเหรอ
ผมก็มาแล้วไงผมไม่รู้จะด้านบนด้านล่างดูไง
นั่นน่ะข้างล่างข้างล่างข้างล่างไปทัน
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บอุ้ย
SMD นะ SMD นะ
อย่างนะ
เพื่อนเราอ่ะ ลงเล่นเลยตั้มลงเล่นเลยลงเล่นเลย
ผมไม่ตรงผมได้หลุด
ไม่ได้สิไม่ได้
บังข้อดิบังข้อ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 
ยากครับบัมยากครับ
ลงเล่นตั้มลงเล่นลงเล่นลงลงเล่นลงเลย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 ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย ลง
SMD MD มาเล่น SMD มาเล่นตามเพื่อนมา ออกรักแชทดิลอง SMD เล่นลูกเนี้ย
ไม่มันไม่ใช่โอนนี้ไม่ใช่หรอ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มได้ยินกูปะเนี่ย
ผมจะทำดาวผมจะทำดาวผมไม่ได้ยิน
ลงเล่นเลยตั้มลงเลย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 
ปล่อยผมดิ ลงตรงไหนอะ
ลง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 
ลงกับเพื่อนไปลงกับเพื่อนเสียไม่ได้ไปลงกับเพื่อนไป
ตรงไหนอ่ะ
เพื่อนอยู่ไหน
โลลงพี่โล
สั่งให้ลง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
มานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมาเลนนี้ขึ้นมาเลนนี้ไม่เป็นเนินแล้วไม่เลนนี้ไม่เนิน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่มีเนินแล้วไม่มีเนินแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถคุณรู้ไปลงใกล้ๆก่อน
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น
ขึ้นรถขึ้นรถเสียไม่ได้
พวกเราเนี่ย
โอ้ยค้างไอ้เหี้ย
ขึ้นลงเล่นใช่ไหมสรุป
ตรงกลางเล่นเลยเล่นเลยเล่นไปก่อนเลย
เล่นเลย
สั่ง
พี่ลงไปผมพาไป
สั่งเพื่อนเล่น
ไอ้ต๊อบไปไหนวะ
ไปลงไปเล่นไปเสียไม่ได้ชุบด้วยอย่าแตกกลุ่ม
เพื่อนตายรีด้วยเด้อ
จุบเพื่อนด้วยนะจุบเพื่อนเข้าไปนะ
ล่วงไอ้สัส โทษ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 เพื่อน ชิบหายแล้วกู
ปืนล่วงปืนล่วงปืนล่วงไปเอาหน่อย เฮ้ยปืนล่วง
ชุบอยู่ชุบอยู่
ปืนล่วง ปืนล่วงปืนล่วงมาหน่อยพี่
สวยเขาไม่เอามาปืนกู ได้กดกู
มาปืนก่อนพี่เชษพี่เชษพี่เชษ
ไอสารหน้าหลัง
มาปืนก่อนมาปืนก่อน
ปืนอยู่ไหน
ล้ม
ไหวพี่ต๊อดยิงหน่อยพี่ต๊อด
ล้มมึงไม่ไหวกูบอกมึงไม่ไหว
ไหว
ผมเยอะ
เหี้ยกระจอก
SMD ดึงเพื่อนหน่อย MD ดึงเพื่อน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 เย้ SMD ดึงเพื่อน
เยอะครับ
SMD ดึงเพื่อน
แกงแยกมากตอนนี้เราแยก
ล้ม
ไหวไหวฟังกูไหว
ดันไปมีเล่นหน่อยดันไป
ไหวเว้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่ไม่ต้องอุ้มไปชุบอยู่
หน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยพี่
ล้มกูล้มกูล้มกูแหลกจังวะ
ค่อยๆดันไปค่อยๆเคลียร์ไปค่อยๆเคลียร์ไป
ปิดไม้ดิเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเอาดิ
หน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
รอดิรอรอพี่เปิดกระเป๋าได้ไหมพี่เปิดกระเป๋าแล้วลงได้ไหม
ช่วยหน่อย
เอาดิไม้ตัวเดียวเนี่ย
MD ดึงเพื่อน
ล้ม
สวยสวย
ล้ม
พี่ต๊อดลุกขึ้นมามึงเอาต่อเลย
พี่ต๊อด
ไปลุกขึ้นมาเอาต่อเลย
สวยสวยสวยพี่
ไอเฮียนอนนั้นอุ้ย
ล้มเยอะ
เพื่อนเยอะๆพี่ช่วยเพื่อนเยอะพี่ต๊อดยิงพี่ต๊อดยิง MD
เยอะ
MD ดึงเพื่อนหน่อย MD ดึงเพื่อน
เก็บหลุดเลยเนี่ยหลุดมาเก็บไปเลย
ยิงยิงอีกยิงอีกพี่ต๊อดยิงอีกพี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อดยิง
ไม่ทันลุก SMD ยิงอีก
มาลุกขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมาเราไหวเว้ยเราไหวเว้ย
พี่หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
โอเวอร์มา
ดันไปดันไปดันไปไม่เท่าไหร่
ด้านหลังตรงกลางเนี่ยตายตาย
โอเวอร์โอเวอร์มาโอเวอร์มา
กบเล่นตบกบเล่นตบกบ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายกลางวงสองคน
โอเวอร์มาโอเวอร์มาลูก
ค่อยดันค่อยดัน
เป็นเว็บเข้ามาอุ้มศพได้ไหม
มาซ้ายมาซ้ายก่อน
ไปด้วยกันนะไปด้วยกันไปด้วยกัน
มาซ้ายมาซ้าย
ตัวชุบคนนึงเป็นตัวชุบคนนึงเห็นไหม
มาซ้าย
มาซ้ายดิ
มาซ้าย
ไปไปคืนไปเว็บ
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
ยิงกูดิยิงกูยิงกูยิงกู
ยิงกู
ยิงกูยิงกูเฮ้ยยิงกูดิ
ลงล่าง SMD ลงล่าง
ยิงไม่ได้ลงวิ่งลงไปเลยวิ่งลงไปเลยวิ่งให้หลุดวงไปชุบขอบวงก็ได้
ถอยกลับมาถอยกลับมาขับถอยกลับมา
มารีเซ็ตก่อนกลับมารีเซ็ตก่อนลงไปอุ้มศพเพื่อนมาอุ้มศพเพื่อนมา
เช็คไม่ไหว
ชุบแล้วถอยชุบไอ้บ้าตรงนี้ตายลูกเฮียเฮีย
เฮ้ยไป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 อุ้มเพื่อนมาไปอุ้มเพื่อนมาไปอุ้มเพื่อนมาไปอุ้มเพื่อนมาไม่ไฟไม่ไฟไปอุ้มเพื่อนมาไปอุ้มเพื่อนมา
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา
ไปอุ้มเพื่อนกลับมาไม่ไฟไม่ไฟนะไม่ไฟไม่ไฟนะ
เฮียสั่งแล้วนะเว้ย
ฟังหน่อยกลางวงสี่พี่เข้ามาอุ้มได้ปะ
โอ้โหเฮีย
พี่มาระวังพี่
เอ้ยลีได้นะเนี่ย
ไปได้ไหมอุ้มไปได้ไหมพี่
เอ้ยลีได้นะนี่
กลับมาเอ็มดีกลับมาก่อนเร็ว
ไปอุ้มเพื่อนเลยครับไปอุ้มเพื่อนเลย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 ใครมันยืนเก็บไอ้ดอปน่ะไอ้เหี้ยไปอุ้มเพื่อนเลยไปอุ้มเพื่อนต่อเลยอุ้มเพื่อนต่อเลย
สวยสวยโอเคพี่ชายใหญ่
อุ้มเพื่อน
ไปไปเทอร์โบยำเทอร์โบยำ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 
เอาแล้วไปใครไปยืมเก็ตอ่ะ
เก็บปะ
ชุบเลยชุบเลยฝั่งนี้เดี๋ยวพวกเราชุบเลย ฝั่งนี้เดี๋ยวพวกเรา
ยิงยิงยิง ยิงเฮียสายเฮียสายยิงหน่อย
สวย
สวยครับพี่เปาสวยครับพี่เปาสวยครับพี่
มีเอดีมีไม่มีเอดี
มี
เฮ้ยมึงชุบยังไหนเนี่ย
เกิดพี่เกิด
มีชุบมันยังอ่ะ
ชุบแล้วชุบแล้วครับชุบแล้ว
เพื่อนไปมึงจะไฟทำไมล่ะไม่ต้องไฟ
เอ็มดีมาก่อน
ขอดึง
มันเหลือน้อยแล้วนะ
SMD SMD ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ตั้มไปเล่นดีตั้มไปเล่นดีตั้ม
เฮ้ยเฮ้ย
ดีไฟ
อุ้มไปลีเลยอุ้มไปลีไกลๆมันต้องไฟแล้วเนี่ย
ยิงหน่อยพี่
ใกล้แล้ว
เอ็มดีใจเย็นเอ็มดีใจเย็น
ยิงแล้วยิงไป3-4 นัดแล้วไม่หล่นเนี่ย
มาหน่อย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 วิลลี่วิลลี่วิลลี่ช่วยพี่หน่อยวิลลี่
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ชุบเอ้ยยิงหน่อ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 ย
คนเอายาชุบก่อนแป๊บนึงไม่มียาชุบ
SMD SMD
โอ้โหไม่มียาชุบเลย
ต้องเอาเพื่อนออก
กูขอแค่เพื่อนเกิดมึงฟังกูดิกูขอแค่เพื่อนเกิด
เฮ้ยไม่ต้องสนใจล้มขึ้นมันดูชุบเพื่อนหน่อย
ใครชุบเรียกกูใครชุบเรียกกูใครชุบเรียกกู
อะไรอ่ะ
เสร็จแล้วมึงไปขวาสองเดือน
ชุบชุบชุบเพื่อน
ตายปะ
คนสะพานเหรอ
มึงดันขึ้นมาหน่อยดิ
ยิงไปยิงไป
ตายตายตาย
ตายตายพี่สวยพี่ตายอะไร
เล่น2-1นะ
ตายเยอะนี่ตายเยอะนี่
เข้าเล่นเพื่อนในไฟ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรเล็กน้อยเล็กน้อยอย่าไปอะไรเยอะ
เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยไป
ไปเราเล่นของเราเล่นของเรา
ยังไม่ตายหนุ่ม
เฮ้ย เฮีย
เอาบอดไปชุบหน่อย
พี่เปากระโดดพี่
เพื่อบ้านของนี้เพื่อบ้าน
ต้องเอาสักฝั่ง
เหมือนกล้องหมดแล้วอ่ะ
ก็ได้ไปเนี่ย ไปเราไปเล่น SMD ก่อนเราไปเล่น SMD ก่อนไปเร็ว
กูช่วยไปไหนกูช่วยไปไหน
เคส
แล้วเสร็จเพื่อนเสร็จเพื่อน
ไม่ติด
เพื่อนกองหายไปแล้วกองหายไปแล้ว
ถอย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 
กลับเลยกลับเลยโอเวอร์กลับเลย
หนึ่งกูชุบอยู่
มึงกลับเลยกลับเลยโอเวอร์อะ
นายเด้งศพหน่อยนะเด้งศพหน่อย
กล่องหมดแล้วกล่องหมดแล้วกล่องหมดแล้ว
ขอโทษ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ
รวมที่เดิมรวมที่เดิม
ขอโทษนะครับ
ว่าเกาะหมด
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ขึ้นมาขึ้นมา
ครับพี่
ไปชุบหน่อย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 จกกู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  ไอ้สู้สู้สู้จกกูกูมีเยอะ
มีกล่องป่ะพี่พี่เราได้ป่ะพี่ปิ้ง
ปิ้งปิ้งปิ้งจกเลยปิ้งปิ้งจกผมปิ้ง
ไม่ได้
วงหายแล้วครับ
ไหนที่ไหน
ไม่ได้
พี่หมัดแป๊บนึงพี่หมัดผมชุบอยู่พี่หมัด
ไปเลยไปเลย
ไม่ได้อะพี่มีกล่องป่ะพี่ตั้มเอ้ยกล่องชุบอ่ะ
ผมชุบพี่หมัดอยู่
เมื่อกี้ใครเก็บไปหรือไม่เอาดอกมันหมด
คือใครได้ปะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้
ใครได้
ไม่ได้ใช่ปะแกงแกงแถวนี้เปล่า มีแกงแกงแถวนี้เปล่าแกงแกงอีโยจีว่าแกงแกงแถวนี้
เอาใหม่ครับพี่สวยแล้วครับเรารีไฟ
เฮ้ยขึ้นรถไปขึ้นรถกลับไปขึ้นรถกลับไปขึ้นรถไป
ขึ้นรถครับ
อะไรอ่ะ
กูต้อง
พวกหัวเมืองอ่ะ พี่ชายอยู่ไหน
อาวุธทำเกมหน่อยเว้ยทำเกมหน่อยเว้ย
ได้พี่ไหนพี่
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
เขียวลงแล้วก่อนซ่อมลงก่อน
ไบร์ทอยู่ไหนลูก
ทำเกมหน่อยเว้ย
ไบร์ทหนู
คิดใครได้ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ครับเราไม่ได้ครับพี่
เหลือกี่วิวะ
นิดเดียวครับพี่ปิงบอกว่านิดเดียวนิดเดียวเลย
เมื่อกี้อีกนิดเดียวเองอ่ะเสียดายมาก
ไม่รู้ไอ้เหี้ยรถกูไม่รู้อยู่ไหนนะกูจำไม่ได้
ไม่มีใครได้ไม่มีใครได้
นายกเก็บนายกเก็บมันเฟกชั่นอะไรของเขาอะ
ฟ้าสายฟ้า
เออแล้วกูไปไหนวะ
พี่ซุดอยู่ไหนพี่ซุด
จ่อไปไหนเนี่ย
เฮียลมไหนเนี่ย
พี่ชายผม
ขวาขวา
พี่เปา
มานี่ดิพี่จิ๊ก
ไอ้ซุนอยู่ไหนวะ
ใส่มันใส่หน้ากากอะไรพี่มันใส่
ไอ้ตามมานี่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 
ที่ดีเกมมันไม่ค้างอ่ะ
ไม่
พี่อยู่ตรงไหนครับ
แป๊บ
ช่วยนะขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ครับ
ได้ไหม
ไอเบลไปไหนอะเบล
382
คือแม่ง
5 บาทอะไรพี่
มันกระจายกันมากเลยว่ะเพื่อนเราไอ้เหี้ยแล้วผม
คันนี้ว่างนะ
แลนส้มครับ
ทิ้งไหนตั้ม
เราไปไหนนะแลนส้มเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จะไกลอย่างอะไรวะเจอแต่เฮียอะไรเนี่ย พี่ผมพูดเลยนะไม่ต้องโอเวอร์มานากาซากิแม่งก็โหดแล้วนะใช่ป่ะนากาซากิตอนนี้เขาก็เป็น top ไม่ใช่หรอ
ใช่
เจอเด็กผีบ้าเฮีย ไปทางไหนเฮียด้านนอกเจอสีขาวมาด้านในเจอสีดำอีก โอ้ ว่าหนึ่งหนึ่งกับนากา
น่าจงจ่ายน่าจงจ่ายเต็มที่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เจอแค่เขาก็แย่แล้วผมบอก
ฉันเกินนะ
มีเอาคืนด้วย
ผมมาในอีกมาพี่
โอ้ใครบังกูมา
พี่
รีบออกรีบออกอีมาร์คตรงบริเวณนั้นก่อน
วินอยู่เต็มเลย
โทษนะคะเดี๋ยวออกให้ค่ะเสียไม่ได้
ครับไม่เป็นไรครับ
ที่ไม่เห็นคนใช่ปะ
ไม่เห็นอยู่แต่ต้องเอาของฟ้อง
เฮ้ยเซ็ตของเซ็ตของเซ็ตของ
ต้องไปซื้อโทรศัพท์พี่
พี่สุดเอาไปหมดเลย
โอ้พี่ใครไม่มี AD ป้นผมเลยพี่เอาผมไปเลย
ไม่มี AD บ้าง
เพียเขาแน่
มี AD ป้นเลยนะ
ใครแจกไอดีคุกเข่าเลย
ป้นเลย
เอาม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 า
เลยผมสอนนะ
เอายังเปิดตู้แดงไม่ได้เหรอ
มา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 เร็ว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 